พี่มี่เป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยแต่เล่นตลกได้เยอะมากอีกสิบเพลงเหรอคะพอล่าสุดพี่มี่ก็สร้างตำนานอีกแล้วเมื่อกำลังร้องเพลงอยู่ดีๆแต่ดันไปเห็นคุณแม่ท่านหนึ่งกำลังจะออกจากงานเพื่อไปรับลูกทําเอาพี่มี่ต้องหยุดทุกอย่างต่อสายตรงเจรจากับลูกคุณแม่เองเลยสักครู่นะคะหนูเคลียร์กับเด็กแล้วน <c oughs> ึงเ <c oughs> ตอคะ ให้แม่ไปตั้งนั้นแม่ไม่ยอมออกไปจากทีคุณพ่อจะไปรับน้องเตอร์คุณพ่อไม่ได้ไปใช่ไหมคะคุณพ่อมารับค่ะคุณไม่ได้เคียร์คุณพ่อ พี่มี่คือฮอตเกินต้านทุกยุคทุกสมัยจริงๆไม่แปลกใจเลยที่แฟนเพลงจะรักปามมี่มากมายขนาดนี้เพราะเธอเป็นศิลปินที่น่ารักมากปามมี่เป็นคนที่พูดน้ำเสียงเรียบแต่ฟังแล้วขำกากหาน้ำตาเล็ดทุกดอกจนแทบจะลืมไปแล้วว่าจริงๆพี่มี่เป็นนักร้องหนูเป็นติ่งพี่มี่งแต่หนูอายุบาลสามนะคะคนอื่นเด็กนักเรียนเขร้องเพลง A B C ซหนูร้อ กาากาออกเมื่อ5ปีที่แล้วเองนะคะใช่กะวงการบันเทิงอะเนาะทำเอาเอฟซีโดนพี่มี่ตกเข้าไปเต็มๆเพราะพี่มี่เป็นคนที่แคร์คนรอบข้างและลักแฟนคลับมากเหมือนยังช็อตนี้ที่พี่มี่รับของจากแฟนๆแล้วก็บอกว่าของทุกชิ้นการ์ดทุกใบนี่อ่านหมดกลับบ้านต้องใช้เวลา2ชั่วโมงในการแกะของนี่ทำเองทุกอย่างเป็นการบอกยกลๆว่าไม่ต้องเอามาฝากแล้วก็ไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมง พี่มี่ต้องเคลียร์ของไม่มีใครช่วยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วกลับไปถึงบ้านก็ดึกแล้วค่ะมี่ทำเองทุกอย่างเลยค่ะคุณก็เป็นการบอกกกลๆว่าไม่ต้องเอามาฝากแล้วนะคะแต่ละคำพูดของพี่มี่รู้เลยว่ากลั่นกรองออกมาจากใจเป็นศิลปินที่น่ารักมากสั่งเครื่องดื่มสั่งอาหารเลี้ยงแฟนเพลงด้วยมีหน้าละคะแฟนเพลงพี่มี่ถึงได้เหนียวแน่นและหลักพี่มี่มากขนาดนี้ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมี่เลี้ยงเองค่ะตรงนี้มีอะไรไหม น้ำปั่นหน้ามออร่อยไหมคะเนี่ยจัดมาสัก30แก้วค่ะ จากเสียงเพลงและโชว์สนุกสนานที่พี่มี่ตั้งใจทำเพื่อทุกคนแล้วคอสตูมของเธอนั้นก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะแต่ละชุดสุดมากจนอยากจะรู้ว่าพี่มี่ไปเอาแรงบันดาลใจมาจากไหนกันยังชุดขาใหญ่ต้อนรับหน้าหนาวแบบสับๆที่เห็นแล้วต้องบอกเลยว่ามิชลินยังต้องรีกทางให้พี่มี่กันเลยทีเดียวหรือจะเป็นคอสตูมรับปีใหม่มาแบบโบทั้งตัวกันไปเลยไม่มีซ้ำไม่มีผิดหวังสักโชว์ แถมยังร้องเพลงได้ทุกแนวมาแนวลูกทุ่งก็พาะว่าไม่ได้เลยนะเนี่ย พี่มี่ยังขึ้นแทนเสียนพาคนใหม่คว้าแชมป์รางวัลที่หนึ่งประกวดพาเครื่องอีกด้วยสุดทุกวงการไปเลยค่ะและอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่น้อยคนจะรู้ก็คือพี่มี่สนิทกับเบลล่าราณีานางเอกตัวท็อปเอามากๆดูต่างขั้วแต่ทั้งสองก็มีกัลยาณมิตรดีๆให้กันรู้จักกันมาตั้งแต่ที่พี่มี่ชวนน้องเบลล่ามาเล่น MV เพลงซ้อนกินก่อนจะสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆแถมมี่ยังบอกอีกว่าสนิทกับคุณแม่ปาณีมากกว่าเบลซซอีคุยกันถูกคอนั่นเองเห็นแบบนี้ก็บอกเลยว่าปาปปนีเ็ย คุณใสยธรรมะธรรมโมเหมือนกันนะคะ